ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์
เอาละ ลำในนิทมก็มี ลำในนิทานก็มี นิทานมีหยัง นิทานก็มีกาดำกาดอน แตงอ่อนแตงเขียว อรพินหีเขียวจำปาสี่ต้นพะนะ เพราะฉะนั้นมีไปหลายอันหลายอย่าง มีไปหลายอันหลายบ่อนเนาะ อันใดอันใดก็เว้าเข้าไปแล้ว บัดนี้สิหันต่อทางธรรมเด้บัดเนี่ย ทางธรรมสิไปบ่อนใดบัดนี้พี่น้องว่า ทางธรรมก็สิไปบ่อนนะโมตัสสะนี่ล่ะพี่น้อง กกเข้ามันมาแต่ไสก่อนสิได้เป็นนะโมตัสสะให้เฮาว่ามันมาแต่ไส แต่กกแต่เหงามันมาแต่ไสบัดเนี่ยสิได้เว้าสู่พี่สู่น้องสู่พ่อสู่แม่เฮาฟังเด้บัดเนี่ย เอาเด้อพ่อ ยัวละญาติเดินจร สิตัดตอนดงนาปะนะโมพันสัน บักไสดันเด้อละแม่นดงเขานะโมเฮาเก่ายาน เรื่องนี้เด้อ นี่เด้อ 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 พระโคสาจารย์ นะโมเฮาเก่าเลี้ยว เก่าเลี้ยวเที่ยวดันละดมดัน ในละนิทานครั้งนั้น สำเภาแตกในสมุด หนังสือให้เด้อแม่นหลายสุด หลายสุดเที่ยวดันลมดันลมพันเหือเป็นทะเลจีนนั่นปีน นั่นนา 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 จักละว่าหนังสือจีน มันหากมุนอ้ายไปใหญ่ทรงจงฟังลูก ยังดันนะโมอ่านโค้งสาร ดวงจักขุตายาน ไฟอาจารย์หลงตั้ง หนังสือจมวังวังลงวังสว่างวัง นั่นนา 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 ปานนเด้อละมันสอบตำติได้เครื่องกลางนอก จากนั้นแม่นสร้างขึ้นฟังขนมา จังละได้เป็นนะโมหมู่โตลงเก้า กุสโลสารเท่าขนมาเก้าแยง ยามนั้นนา นั่นนา นั่นนา ยามนั้นฟ้าเด้อละหากสองแจง สองแจงละแยงดันละดงดัน เมืองอันนั้นชื่อเมืองเวสาลี ท่านเศรษฐีทำบุญทรงไพศาลสร้าง ผมมองไปแค่นทะเลว่าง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  นั่นนา นั่นนา นั่นนาวาง อันนาไปยอดปอวอไปปอหมู่นะโม ว่าเอโกพันโท โลกยังอยู่พร้อมหมู่พังพัง ตกลงวางเวินเวินมาทะเลเป็นเวิง หัวใจเป็นเวิงว่างเวิงว่างตัดวาง กุดละสะโลยังสนะโมข้างยังสาร จัตตาลิเอโส อัตละทะลังบ่ย่านลมผ่านมาตัด กุดละสะโลเลี้ยวลัดหลีกลงไปก่อสร้างทรงก่อแก้วก่อกลมก่อกวน นะโมลูกงูใจสู่งูลงตะมุมอยากเกียน อยากจะไปลีเลียนลีไล่ไว้ ไว้เปียไปยังยังเดินยังละพ่อกวยเขียนเดียงเดินไปเดียงเดียง เดียงเดียงละเดียงละเดียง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  เดียงเดียงละเดียงละเดียงเดียงเดียงละพ่อน้อยกำเกียงใจสู่แหงวอน กุศลโลอยู่ซ้อน อารมณ์ซ้อนซ้อนสาบ สลับปีมันขับหับลงกลางน้ำ กุศลสโลลงขาม ลงขามลงตามปอดปอง และเห็นฟอง ปอดปองบ่ใช่ไอ้ลำดู เดินละเป็นไหมลูกกู ลูกกูในหมู่นะโมสาขยับเดินนำฉันกะคานมาทางเจ้ามีกวนไหมในเจ้ากวนนาโมให้เจ้าต่อขึ้นนันนานันนานันนาขึ้นนั่นเด้อไปนั่นเด้อนั่นเด้อไปโคกพ่อว่าผู้ใดงอให้นางเงา อันนี้เว้าเรื่องนะโมตัสสะ มันมาแต่ทางพี่มันมาจากบ่อนนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาละเซ่อซ่า มันบ่เป็นประโยชน์นานบ่เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะเอาลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนบัดเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ เฮาก็กำลังสิเตรียมตัวไป ที่อุดรนะครับ งานที่อุดรเย็นนี้นะครับ เย็นวันที่ 14 ตุลาคมนะครับพี่น้อง อยู่อำเภอเมืองนะครับ มื้อนี้เล่นอยู่อำเภอเมือง รถบัสก็สตาร์ทรถ standby รอแล้วนะครับรอ ทีมงานมานะครับ ส่วนผมก็เก็บผ้าเก็บแพรเก็บกระเป๋าอิหยังเรียบร้อยแล้ว รอท่า ขึ้นรถนะครับ ตอนต้นคลิปนะครับอันผมเอา อิหยังนะเอากลอนลำมาฝาก เล็กๆน้อยๆนะครับก็สิมีจั่งซี้ลงเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นการ เผยแพร่วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็สืบสาน วัฒนธรรมมรดกอีสานเฮาไว้นะครับพี่น้องบ่ให้มันสูญเปล่าเพิ่นว่าของกินบ่ได้กินมันเน่าของเก่าบ่ได้เล่ามันลืมบ่ว่าสิเป็นลำอิหยังก็แล้วแต่นะครับผมก็สิพยายามเอามาลำสู่ฟังนะครับบ่ว่าสิเป็นลำสุสะแนนผู้ไทยลำยาวลำเดิน <coughs> ลำเดินนะครับก็สิเอามา หลายๆคลิปเอ้าสวัสดีคร
เอ้า สวัสดีครับผมสวัสดีครั
บั
บ
จังใดนี่อันพร้อมไปนี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเต็มที่
พร้อมแล้วเต็มที่เต็มอิ่มบ่
เต็มทีมเต็มทีม
เอาขอบตาเจ้าคือยังดำอยู่ครับเต็มอิ่มอ่ะ
โอ้ย มัน เป็นอัศวิน
อัศวิน
นะ
อัศวินราตรี
อัศวินราตรี
โอ้ย <laughs> บ่น่าดอกเดี๋ยวอันเก็บผ้าเก็บแพรยัง
เอาฝากช่องมาหน่อยแล้วเพื่อนเอาไปเชียร์น้ำเลยนะครับเด้อ
แล้วไปนี่ โอ้ยข่อยนะต้องฝากช่องน้ำเจ้าเด้
ฝากที่หลัง
ก็ฝากช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องมาติดตามYouTube
นี่
ผมนะเด้อพี่น้องซอยดันซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังแรงใจรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับพี่น้องครับ
นี่ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ลองขอไปติดตามด้วยครับพี่น้องเนาะที่นะครับเราเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ
โอ้หัวแต่นึกได้ อันฝาก เขาเอาของมาให้นะครับพอดีว่าผมลืมผ้านวมอยู่บ้านพักนะครับเมื่อคืนนี้เอาไปนอนนะครับหิ้วเอาไปนอนแต่ว่าบ่รู้ว่าเขาทันมาไปนะครับยังหาบ่พ้อเลย แต่ว่าอันถุงเอาลงมาตากนะครับถุงพวกชุดที่ว่าใช้ในการทำการแสดงนะครับ ก็เอาลงมาซักเมื่อคืนนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ก็ดีอ้าว กำลังจมเลย อุ๊ยวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสมีอะไรพิเศษไหมนี่
ไม่มี
บ่มีปกติเฮ็ดหน้ายากเนาะ
แค่หิวข้าว
หิวข้าว ฮอดอุดรก่อนจั่งกินบ่ทันล่ะไม่ถ้าว่าจะกินรองท้องนั่นน่ะลูกชิ้นแม่นั่นน่ะ กินบ่
ปวด ปวดท้อง
<laughs> ปวดท้องก็ไปหาเข้าห้องน้ำไปเทิงรถมันบ่มีห้องน้ำให้เข้าได้
ไม่ได้ปวดหนักขนาดนั้น
บ่ได้ปวดหนักแต่ว่าขึ้นไปรถแล้วก็ปวดหนัก
ขึ้นไปรถก็นอน
สาธุให้มันเป็นแนวนั้นแหน่บ่แม่นหาไอ้เอิ้นหาปั๊ม
อร่อยไหมเมื่อวาน
อะไร
อร่อยไหมเมื่อวานรีวิวร้านหน่อยดิ
รีวิวร้านบ่
เออ
ก็แซ่บตั่วเนาะร้านอิหยังบุ
เอออร่อยเนาะ
ร้านฟ้าสางบ่
เออฟ้าสางหมูกระทะ
ฟ้าสางหมูกระทะ
ท่านอุ้ยมีของกลา
ทำไม
มัน
<laughs> ก็เดี๋ยวอันเราลงกรุงเทพ
หมอชิดสองเจอกันนะคะ
ถ้าว่า มีโอกาสใช่ไหมตีน้อยบ่
เอ้ย แกหมอชิดสองเจอกันนะคะ
ฮะ อิหยังนะเพลงมาจั่งใดก่อนนะร้องไห้อยู่หมอชิตสองอิหยัง
ลองให้ตาแดงเราเป็นกับตายอะ
แม่นบ่ถูกบ่ร้องถูกบ่
เออ
<laughs> เอ้า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไป
บางส่วนคือยังบ่ทันมาอยู่ที่นี่เขาจั่งใดนี่
บางคนก็ไปรถอันนี้ไง รถส่วนตัว
บ่แม่นอันที่ว่านั่งรถบัสนำเรานี่นะ เดี๋ยวนะครับพี่น้องทุกคนก็เตรียมตนเตรียมตัวหลังจากที่พักผ่อนไป ครึ่งวันใช่ไหม บ่ต้องว่าครึ่งเดะเพราะว่าเรามาฮอดนี่บ่าย เราอยู่นี่บ่ายเสร็จแล้วปึ๊บเรามาซ้อมอีกตอน6 โมงเสร็จ3 ทุ่ม แล้วเราก็พักผ่อนตื่นมาอีก หรือว่าสิว่าวันหนึ่งเต็มๆวะวันหนึ่งเต็มๆก็ได้เนาะแม่นบ่
รถแล้ว
หั้นตั่วเอ้าเขาคือยังบ่ทันได้เอาผ้ามาให้ฉันอยู่ นี่นะครับพี่น้องอันนี้สิเป็น อันกระเป๋าผมนะครับ สัมภาระ ก็ หลายอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ เท่าผู้อื่นผู้อื่นไอ้สิหลายกว่าอยู่นะครับ บ่แม่นหยังดอกผมอะเป็นคนขี้ลืม แล้ว บางทีมันเผลอเรอย้านว่า เอาไปลืมถิ้มเสียของนะครับก็เลยว่าเอาน้อยน้อยเอาแต่ว่าพอมันจำได้ว่าเรามีจักอย่างว่าหยังประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามีอันหนึ่งเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้บอกสู่ฟังหรือว่าผมเคยบอกไปแล้วหรือเปล่านะครับคลิปหนึ่ง ที่จริงนะครับอันอ้ายทิวหรือว่าอ้ายเงาะนี่นะครับ ผมเอิ้นอ้ายก็จริงเดะ แต่ว่าเพิ่นอายุ17เดะผมอายุ18ผมเป็นอ้ายเลาเดะนี่ แต่ว่าด้วยความเคยชินติดปากก็เลยเอิ้นเลาอ้ายมาโดยตลอดนะครับ อันนี้สิเป็นรถผมนั่งนะครับรถแม่ลำไยเสียงสิดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
ป้ายไม่ที กดซีต้านะ
ผู้ใดละองแน่สูสิได้เคลียร์บอก
เฮ้ยอีเทาๆอยู่ดิ
เอ้า
แดงบอก
อีเทาๆ
บางส่วนคือยังทันมาอยู่
เทาๆที่อยู่ มันจะเกลียดไม่เกลียดแล้ว กูก็ตายเกลียดเยอะสัก
มึงเมื่อเป็นได้ปฐม
เอ้ากะตาหมากไผนี่
เอา
กะตา โอ้ กะตาหมากเจ้า
ของอีร้าน
อ๋อ ฟ้าวเคี้ยวฟ้าวแล้วเด้ออย่าไปเคี้ยวเทิงร้านเด้อหมาก
ว่าแล้วมา
<laughs> โอเคนะครับเอาของขึ้นมาเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้า คือจั่ง ทันมาครบ หรือสิ เพิ่นสิเข้าไปรับ ทาง บ้านพักหรือจั่งใดนะครับบ่แน่ใจนะครับ มื้อนี้แดดร้อนแรงนะครับบ่มีฝนเลย คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเดี๋ยว ก็ไปพ้อกันอยู่อุดรอีกทีเลยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ